สวัสดีครับผมเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันได้
อะไร
กินไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันแล้ว
ประมาณเดือนแรก
แล้วซ้อมอยู่ที่ไหนตอนนี้
ชุมพรนะ
อยู่ที่ค่าย
เกียรติยอดยิ่งครับ
ก็ที่เดิมเราเลยใช่ป่ะ หรือ มีใครเป็นผู้บังซ้อมบ้างอยู่ไหมตอนนี้
ก็มีพี่ๆเพื่อนๆในค่าย
ก็บอกในค่ายช่วยกันตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเรา
สิบย่างสิบเก้า
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เกือบเกือบร้อยแปดสิบ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้อยู่อะไร
หกสิบสามหกสิบสี่
มวยสไตล์
ครบเครื่อง
วันนี้จะต้องมาเจอ กับเจ้า ช่างทองแทนนะเพราะว่าคู่ต่อยเขาเปลี่ยนไป อืมยังไม่เคยต่อยกันแน่นอนเพราะนี่เราเพิ่งย้ายศึกมาครั้งแรกใช่ไหม แล้ววันนี้เจอช่างทองเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูว่าเขาเป็นมวยแบบไหนสไตล์ไหนเนาะ แล้วล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ต่อยที่ช่องสามครับ
ช่องสามวันนั้นต่อยใคร
เพชรแสนคมครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ก็แพ้คะแนนครับ
ไปคะแนนไปวันนั้นต่อยอยู่เวทร้อย
ร้อยยี่สิบสอง
ร้อยยี่สิบสองวันนี้ต้องปล่อยไปต่อยเลยร้อยสามห้าเลย เมื่อเช้ามาลดเท่าไหร่
นิดหน่อย
ประมาณ ไม่ถึงปอนด์ปอนด์ได้ไหมอืมนี่ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ได้
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่แทน
ครับ
ได้คุมไหมหรือปล่อยเลย
ผมนิดหน่อย
ประมาณ
ประมาณโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้หลัก
เจ็ดสิบ
คนจังหวัด
ชุมพรนะ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ว่าผมในพี่น้องชาวชุมพรเป็นกำลังใจผมหน่อยครับผมจะทำให้เต็มที่ครับ
วันนี้ อ่ะอันนี้ขอโชคดีนะขอบคุณครับ